แสงสีขาวหรือว่า white light คือแสงอาทิตย์ แล้วก็แสงไฟในบ้านเรานั้น ธรรมชาติแท้จริงแล้วประกอบไปด้วยคลื่นแสงสี 7 แสงสีด้วยกัน ก็คือแสงสีรุ้งหรือว่า light spectrum นั่นเอง ได้แก่ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง ไล่จากซ้ายมือไปขวามือนะครับ นอกจากนี้ยังประกอบไปด้วยคลื่นแสงความถี่สั้น พลังงานสูงนะครับ ก็คือแสง UV หรือว่าเหนือม่วง Ultraviolet นะครับ แต่ในขวามืออยู่เหนือแดงขึ้นไป เราเรียกว่าคลื่นแสงอินฟราเรดซึ่งมีคลื่นแสงยาว มีพลังงานต่ำลงไปนะครับ วันนี้ขอนำธรรมชาติ เกี่ยวกับเรื่องแสงสีขาวมาแต่งกลอนปั่นเพื่อนๆนะครับ แสงสีขาวพราวตาที่เราเห็น มีซ่อนเร้นเจ็ดคลื่นแสงแฝงเจ็ดสี เริ่มที่ม่วง ครามน้ำเงิน เขียวเหลืองมี แสดแดงสีมีเจ็ดครบบรรจบกัน เราเรียกขานแสงสีรุ้งสเปกตรัม ธรรมชาติทำแสงขาวรวมร่วมสีสัน ผ่านปริซึมเจ็ดแสงแยกแตกจากกัน ไอน้ำนั้นก็แยกได้ให้รุ้งงาม ตาหูจมูกลิ้นกายเราเครื่องสัมผัส มีข้อจำกัดต่อความจริงสิ่งโลกสาม ที่เห็นไม่จริงที่จริงไม่เห็นจริงเร้นอยู่ไม่รู้ความ หยุดตัดสินตามเห็นยินหูแค่รู้มา ในโลกนี้ในธรรมชาติยังมีสิ่งที่ซ่อนเร้นจากการรับรู้ทางหูตาจมูกลิ้นกายของเราอยู่อีกเป็นร้อยเป็นพันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งรีบตัดสินในสิ่งที่ได้เห็นได้ยินได้สัมผัสด้วยเครื่องสัมผัส หูตาลิ้นกายจมูกของเราซึ่งมีข้อจำกัดนะครับ สวัสดี